ไปต่อกันอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่สนาม พิทยุทธยันยงค่ายสุรศักดิ์มนตรีมณฑลทหารบกที่ 32 อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์หรือว่า Kick Off เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยได้ปล่อยขบวนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมณฑลทหารบกที่ 32 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานพร้อมยานพาหนะและยุทโธปกรณ์เข้าร่วมลงพื้นที่บูรณาการเชิงรุกในทุกมิติมุ่งสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนเข้าใจถึงความรุนแรงของผลกระทบของปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กการรณรงค์งดการเผาที่ผิดกฎหมายควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดการจัดทำแนวกันไฟรวมถึงการเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นหูเป็นตาค่ะเมื่อพบเหตุไฟไหม้ในพื้นที่นะคะให้แจ้งสายด่วน 1362 หรือว่า 1784 ทันทีเพื่อร่วมกันดูแลคุณภาพอากาศค่ะและสร้างความยั่งยืนให้กับจังหวัดลำปางต่อไป